เราทุกคนต่างก็มีอดีตที่เคยผิดพลาดมาทั้งนั้น แต่เราเลือกได้ว่าจะใช้มันเพื่อตอกย้ำ หรือเพื่อเตือนใจตัวเอง ถ้าจิตแวบไปหาเรื่องแย่ๆ เรื่องที่เคยผิดพลาดในอดีต ให้ท่องไว้ว่า ช่างมัน มันผ่านไปแล้ว เราจะไม่ทำมันอีก สิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แปรเปลี่ยนเป็นอื่นไม่ได้ เศร้าจมกับอดีตไม่มีประโยชน์ อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดี ดีที่สุด วันนี้เราเดินมาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับไปแก้ไขความผิดพลาดของเมื่อวาน แต่ก็ยังไม่สายที่จะปรับปรุงแก้ไขความผิดพลาดของวันพรุ่งนี้ เอาแต่นึกถึงความผิดพลาดคือความโง่ การหมั่นระลึกถึงต้นเหตุของความผิดพลาดคือความฉลาด มีใครบ้างไม่เคยพลาด มีใครบ้างไม่เคยโง่ มีใครบ้างไม่เคยเลือกผิด มีใครบ้างไม่เคยเสียใจ แล้วมัวนั่งโทษตัวเองทำไม ในเมื่อใครๆก็เคยเป็น อย่าตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองกับความผิดพลาดที่โง่เขลาในอดีต แต่ให้หมั่นถามตัวเองว่าบทเรียนที่ผ่านมาสอนอะไรให้เราฉลาดขึ้นบ้างในปัจจุบัน เลือกเก็บเรื่องราวดีๆที่ผ่านมาไว้ในความทรงจำที่สวยงามของเรา รู้จักลบเลือนและให้อภัยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต เท่านี้ชีวิตเราก็มีความสุขแล้ว